ตัวรู้ดีเนี่ยไอเนี่ยไอตัวนี้น่าโดนใบ ไอตัวอย่างเงี้ยน่าโดนใบชิบหายเลย หลักฐานพร้อมแล้วนะเนี่ยยื่นเลยนะขออนุญาตแจ้งเลยนะครับผม แต่พี่อ้วนกันนะไม่น่าอยู่อะ ล่าสุดก็อยู่ดาวอะ ต้องสอบวิดพื้นแล้ววิ่งข้ามสะพานโอ้โห โหอย่างเก่า เก่ากึกอะอันนั้นอะ อุ้ย
ไอ้สัส
สวัสดีครับพี่
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับสภา
คนกูขนาดนี้ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาผมไอ้กูมาขึ้นแก๊งเหรอ
โอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
เอา
เอ้ย
เอา
โทษ
ประชาชนเลือนเอา
รถออกไปไอ้เหี้ย
เอาเอาโทษเอาโทษทีครับพี่
ดิเอาดิ
ไอ้สัตว์เลื้อนโดนแบนเลยนะเว้ยไม่ได้ไปจอดโดน
ผมจอดจอดตรงนี้ไม่ได้เหรอ เอาก็ก็ไม่มีเขียนนี่ว่าห้ามจอด
อ้าวมึงอยากให้เขียนใช่ไหมไอ้สัตว์มึงอยากให้
ใครจะไปรู้อ่ะ <laughs> เสียงคุณคุณทั้งนั้นเลยสภาเนี่ย เอา
เอาแล้วทำไมนามสกุลมึงไม่ใช่ไอแฮปนะ
เอาไอแฮปครับผมต้องคุณไอแฮปครับ
อ้าวทำไมอันนี้มันเป็นอะไร excluding เลย
อ๋อในชื่อ stream ครับเอ้ยมันคุณมาอยู่ๆมาตรวจผมได้ยังไงเนี่ยสิทธิส่วนบุคคลนะ
อ๋อ อ๋อผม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 ต้องตรวจทุกคนครับต้องตรวจทุกคน
เอาเรื่องอะไรครับแล้วผมอนุญาตหรือยัง
ต้องตรวจทุกคนครับการเลื้อนครับ
โอ้ เอา เอาหมิ่นนะอันเนี้ยมาหาว่าผมเลื้อนผมก็มาดีๆของผมเนี่ย
แหมเลื้อนมันเยอะเลื้อนมันเยอะแต่ว่าโดนแบนไปหมดแล้ว
อ๋อเหรอ อย่างนี้อย่างนี้เรียกเลื้อนไหมอย่างนี้เรียก
ครับผม
พี่คะเอาน้อง
เลื้อนไหม
ไม่เลื้อนครับไม่เลื้อนครับ
เข้าแก๊งค่ะคนนี้เลย
โอเคครับสักครู่นะฮะ
อุ้ยแก๊งอะไรอ่ะ กูเพิ่งมาแม่งรีแล้ว โอ้ยปฐมบายนมผงครับพี่ลอย
โซ ส่องอะไรขนาดนั้นน่ะน้อง
เอ้ยดูโลโก้แก๊งครับ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับ
เห็นขาวๆไม่ได้เลยนะ
อะไรครับหิมะหรือเปล่า
เออน่าจะหิมะแหละน้อง
<laughs> มาทำอะไรที่นี่ครับพี่เป็นสภาที่นี่เหรอครับพี่ลอย
ใช่ใช่มาช่วยอ้วนเนี่ยแหละ
เอ้ย แต่ที่นี่อยู่เป็นที่นี่ไม่ใส่หมวก
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับพี่ผมไม่กล้ากับพี่หรอกครับ
ครับผมอ่ะอย่าลืมใส่อย่าลืมเปลี่ยนชื่อใส่แต่งตัวนะครับ
ลงทงรองเท้าก็ไม่ใส่เลยไม่ไม่ไม่เตรียมไอ้นี่ไม่แต่งตัวให้เรียบร้อยครับ อันนี้เราเป็นหัวหน้าสภาใช่ไหมเราอะ
ใช่ทำไม
ทำทำไมไม่ดูแลเรื่องระเบียบความเรียบร้อยของแบบว่า
ไม่ครับนี่อันจริงๆอันนี้พื้นที่สภามันต้องถอดรองเท้านะประชาชนต้องถอดรองเท้าแต่ข้างหน้านะ
เอาใช่เหรอ ใช่เหรอ
กันเชื้อโรคกันเชื้อโรค
ใช่ใช่
อ๋อโอเค <laughs> ก็ไม่บอก
ไม่เคยเข้าบ้านคนไม่เคยเข้าบ้านคนเอเชียไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs>
เป็นไงเนี่ยที่นี่ที่นี่เดือดปะเนี่ยพี่อ้วน เดือดปะ
เดือดเดือดเดือด
สตรีนกี่ใบล่าสุด
อะอะอะไรนะไอ้ซอ
เขาตีกันกี่ใบเขาตีกันกี่ใบ
มันจริงๆเขายังไม่เปิดให้ตีก็เลยให้ตีเป็นนับไฟ
อ๋อเอ้ย
ใช่
โหนับไฟคิดถึงคิดถึงจัดเลยเล่นแบบนับไฟอะ
เออ โคตรเดือดอะ
เดือดอะไรประเทศน่ารักจัดเลยครับ
แป๊บนะแป๊บนะไอ้แป๊บนะซอคุยคุยกันรอยแป๊บนึงกูมีงานเข้าด่วนข้างนอกว่ะ
เออว่าไงพี่
เออว่าไงซอ
อ้าวเขาบอกให้ไปคุยกับพี่อะ
เออแล้วอยู่ดีมันก็ไปเลย
<laughs> เป็นไงงานเยอะวะสภาที่นี่
ไม่ไม่ค่อยยังไม่ค่อยเยอะมากเลยก็มีแค่
เคยเอาเคยเคยเคยเป็นสภาที่ไหนมาก่อนไหมหรือว่าเคยที่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่แรกแค่มาช่วยอ้วนนี่แหละมาช่วยแบบเวลาเอาคนเข้าขายเพนพวกเนี้ย
อ๋อ เออเออเออมันยากปะยากปะผมไม่เคยเป็นเลยผมเคย
เนี่ยเป็นว่าเป็น
ผมเป็นมาหมดแล้วตำรวจหมอผมไม่เคยเป็นสภา
เป็นมั้ยล่ะ
ที่ไหน
นี่ไงให้อ้วนแอนไง
โอ้โห ผมถามจริง
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
เขาไม่ว่างหรือเปล่า
ไอ้ซออยากเป็นสภา
ผมยังไม่ได้พูดเลย
แป๊บนึงนะ
ไอ้ซอบอกอยากเป็นอ่ะ
เอาผมตัดสินให้ตีกันได้หมดเลยนะสภา
เอาเอาดีซอ
เอามามาขอมาขอเล่นตอรี่ผมผมบอกเลยนะว่ามีมีในใจกันหรือยังครับผมมีอยู่แล้วอะ จะตีกันเมื่อไหร่อะ
ไม่มึงมึงเป็นสภาน้อง
เอาผมสภาแบบว่าคนเคยเล่นแก๊งมาก่อนไงผมเข้าใจหัวอกไง
แบบไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวผมตัดสินเองงี้ป่ะ
เอาโคเหรอ
เอาพี่เหรอครับพี่ชาย
เออเป็นไงบ้างเนี่ยมายังไงเนี่ย
มาทำอะไรครับเนี่ย เปล่าผมจะมาหาสภาครับ
เอามามาติดต่อเรื่องอะไร
มาดูเฉยๆครับมาเยี่ยมชมสถานที่ครับ
เออ ติดต่อสภาสภารีซอร์ได้เลยครับ
<laughs> คนนี้ คนอย่างมึงนี่น่าโดนใบนะ
เอ้าอะไร
ว่าไงว่าว่าไงครับอันติดติดต่อผมได้เลยครับติดต่อผมได้เลยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับมาเยี่ยมชมเฉย
อ๋อเหรอ
เนี่ยซอถ้าจะเป็นก็บ่อยอ้วนอ่ะ
อุ๊ย
บ่อยอ้วนเลย
มันเป็นง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอพี่กดเกิดอะไรก็ยังไม่ได้อ่าน
ไม่ก็มาช่วยไงเป็นได้มาช่วยอ่ะ
ๆมาเป็นตำรวจดีกว่า
ตำรวจได้ไล่เคสมันปะได้มันปะ
เนี่ยหรือไม่ก็เป็นตำรวจ
มันในเคสบานเลยพี่
ใช่เหรอ โมปะเนี่ย
ไม่โม้ไม่โม้ เด้งฟับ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 อ่ะ
มันมีอะไรบ้างนะมันมีปูนกับแคปใช่ไหมตอนนี้
พี่พูดครับไอ้ยพี่ ขออันนี้อย่างได้ปะ
เออ
ไอ้เนี่ยรีเจ็กอะรีเจ็กมันมันไวเกินอะ
ว่า เออเคยบอกแล้วบอกไปแล้วว่าแบบมันจกแล้วมันไวใช่ไหมมันประมาณสิบวิมันไปไม่ทัน
ใช่ไหม ใช่มันไวมันไวมากขนาดแบบผมดักแล้วนะพี่ดักแล้วแบบยังไปปุ๊บเขาขึ้นรถเลยอะ
บอกไปแล้วบอก
เดี๋ยวนี้ต้องต้อง
มันไม่ทัน
บอกบอกไปให้แล้ว
ต้องวานนายกอ้วนหน่อยนะแก้ไขหน่อย
มันสักกี่วิดีอะสักสามสิบวิน่าจะทันไหมคิดว่านานไปไหม
standard ห้าสิบวิพี่
เกือบนาทีเหรอ
ใช่ใช่
โอเวอร์มาเยอะมาเยอะไหมเนี่ยพี่ทีเนี้ยมากันเยอะปะ
อะไรนะ
มาช่วยกันเยอะปะ
ก็มีไอ้เทอร์โบไอ้โต้ไอ้กี่มาเป็นสภาไอ้เฟลไปเป็นหมอ
โอ้โห กูว่า กูก็ถึงว่ายังไม่รันเลยที่โน่น
ไอ้ไอ้โน ไอ้โนอาไปเป็นตำรวจ
เขาว่าอยู่หายไปไหนกันหมด
แล้วก็มีไอ้นวยไอ้ตี้เป็นนายก
โอ้โหได้ที่พูดไล่มานี่ครึ่งแก๊งแล้วนะ จะจะครบแก๊งแล้วนะ
<laughs> ก็ไม่แปลกว่าล่ะเนาะ
ก็มีก็มีแต่พี่ต้าคนเดียวเลยเห็นเห็นว่าปั๊บแป๊บๆอะแต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมาแล้วนะที่เนี้ย
เนี่ยส่วนมากมันก็เนี่ยแหละ
เอายังไงกันต่อยุบไหม
มันเป็นหน่วยงาน
ยุบไหมที่นู่นยุบไหม
เอ้ยทำไมพูดงั้นน่ะ
โอ้โหจะได้รันแบบเต็มที่ไง
หมายถึงรันที่นี่อะนะ
ใช่
ไม่ก็มาช่วยให้มันมีหน่วยงานไงคนมันได้เล่นกัน
อ่าดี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 ก็ดีช่วยช่วยกัน
ถูกปะล่ะอย่างน้อยมันมีหน่วยงานก่อนมันก็ดีกว่า
มีหน่วยงานแล้วมีคนเลื้อนยังผมช่วยไหม
โอ้โหเต็มไปหมดอะ
พวกเลื้อนพวกอะไรเอามีแล้วเหรอ
เออวันวันก่อนนู้นเข้ามายิ่งกว่ามึงอีกแม่งชนหมดเลยอะ แก๊งเกิงแม่งไล่ชนเละเทะไล่ชนตายเลยอะ
<laughs> เอาโดนตัวร้ายโดนตัวร้าย TikTok นะ
เอาเขาเขาช่วย test เซิร์ฟไหมพี่เช็ค เอฟ พี เอส อะ
เออแต่แจกหนักจัดเลยอ่ะอันเนี้ยแจกปากหลาม damage แรงปะตอนนี้
เออ
damage เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ว่าลองดิลองแทง
damage เจ็ด
ให้ผมแทงพี่เหรอ
เออ
แทงทีละเจ็ด
เอาไม่สนนะอย่าแทงสภามาดิ
damage damage
เจ็ดปะรู้สึก
เก้า
damage
เอ้าไม่ใช่เจ็ด
damage
เก้า
เหรอวะ
เก้าแล้วเข้าเกาะหนึ่ง damage สิบอ่ะเอ้ยเข้าเลือดหนึ่ง
สิบ โอ้แต่แต่ก็ดีมีมี
damage สิบ เกาะเก้าแล้วก็เลือดหนึ่ง
มีมีถือแต่ว่าก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นอะถ้าจะแรงก็ต้อง up tier ปะ
ใช่แต่ แต่อย่างน้อยใช่มันต้อง up tier
เออเข้าใจอยู่
แต่อย่างน้อยก็มีให้ได้เล่นไงเข้ามามันมีอาวุธได้เล่นไง มาทำแก๊งดิซอมาทำแก๊งดิ
แข่งที่ไหน
มี ที่นี่อ่ะมีฮิโรชิมีไดมอนด์เฮดมีอะไรด้วยนะเว้ยเต็มไปหมดเลย
ให้ผมมาตีฮิโรชิแล้วเหรอมีโอเวอร์ปะล่ะถ้ามีโอเวอร์เดี๋ยวมาตีเลย
ไม่ไม่มีอ่ะน้อง
<laughs> อวิต้าเห็นวิต้าแกบอกแกคิดอยู่ว่าจะเอาไปเอาไปลงที่นู่นตอนแรกอะใช่ปะไปลงขำๆที่นี่ไง
ที่ไหนที่ไหน อ๋อ
เออ
แล้วที่นู่นเป็นไงหกสิบสี่บิต
อ๋อปิดอยู่พี่ชาย
ทำไมอ่ะ
<laughs> บังเยอะดิ เขาปิดแก้เขาปิดแก้ปิดประมาณปีนึงมั้ง
อ๋อคือ กูว่าไม่ต้องแก้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่ถามจริงเธอเปิดทำไมว่าปิดขนาดนั้นอะ
ไม่รู้ดิก็เขาเร่งกันไงเร่งให้เปิดอยากให้เปิดอยากให้เปิดไง พอเปิดทีนี้เวลาเวลา
แล้วไงอ่ะแล้วบั๊กมันเยอะ
test มันน้อย ใช่ bug มันเยอะมันทีนี้มันไม่ไหวก็เลยอ่ะเดี๋ยวปิดปิดทีเดียวเลยเลยแก้สักประมาณปีหนึ่งอ่ะ
ไม่น่ามีใครแล้วนะไอ้ต่อ
อืม เออ
ปีหนึ่งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยังจะมีคนรออีกเหรอ
<laughs> เอ้าคนมันใจรักพี่เซิร์ฟนี้มันประมาณห้าปีก่อนแล้วนะเขายังรอกันได้เลยอ่ะ
ฮะ เออ จริงหมายหมายถึงไม่
รออีกสักปีจะเป็นอะไรไป
หมายถึงมึงอะใจรักเนาะ อีกปีหนึ่งก็อยู่ทำอ่ะ
<laughs> แต่แต่สแต่ส
แล้วไงเอาแก๊งไปลงที่นู่นไหม
สภาอ้วนนี้เขาอยู่ไม่สุขเนาะ
เออมาเอาจริงอะถ้าพวกกูไม่มาก็มีมันอยู่คนเดียวอะสภา
จริงเหรอ
เออยังมันยังไม่รับคนยังไม่มีใครเลยมั้ง
โอ้แล้ว โอ้แต่ในในอนาคตผมว่าร้านที่นี่ร้าน ยินนมผงนมผงนมผงอะไรมาแยะมายืนด้วย
เออมี
ไอติมไอติมมาอันนี้เองนี่
มี มีหลักๆสี่แก๊งมั้งไดมอนด์เฮดฮิโรชินมผงแล้วก็ นัทเชงนัทเชงแก๊งพวกเปียกวินเนอร์ฟิลอะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วใครคุมพี่
ใครนะ
ใครคุมอ่ะไอ้ดัมเบิลเฮดที่เนี่ย
ไดมอนด์เฮดไม่ชัวร์เลยว่ะพี่ไม่ชัวร์เลยอะ คนเขาเยอะจัดเลยอะไดมอนด์เฮด
หรอ สูงสุดยี่ห้าป่ะเท่าที่นู่นป่ะ
ใช่สูงสุดยี่สิบห้า
เออก็เล่นง่ายดีนะ อาวุธก็แจกด้วยโอ้โห
ใช่มันมีอาวุธแจก
เล่นง่ายเล่นง่ายอย่างเงี้ยเล่นง่าย
แต่ถ้าไม่แจกอ่ะน่าจะมันนะแบบ นับไฟมือเปล่าไว้ต่อ
โอ้โห back to basic อะต่อยกันเหรอ
เออเมื่อก่อนพี่เคยเล่นอยู่นับไฟมือเปล่าอะโคตรเหนื่อยเลย
ก็เมื่อก่อนแรกๆดาวผมก็ต่อยกันนี่แหละก็ก็มีปากหลามสองคนที่เหลือต่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่แม่งมันนะ
สนุกสนุก
แต่แม่งเหนื่อยเมาส์แทบพังอ่ะ
ก็มันก็ได้มันก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงแต่ว่าทุกวันนี้คนเล่น FiveM เขารักสบายกันแล้วรักสะดวกรัก รักง่ายอ่ะ คือมันขี้เกียจกันอะ
อะไรของมึง
นี่ไงเป็นไหม
ไหนมึงอยากเป็นสภาเหรอ
อะไร
นี่ไงเป็นไหมไอ้ซอ
เป็นไหม
เอาไปเป็นขำๆได้มาช่วยได้ถ้าว่างๆอ่ะเอาไหมล่ะ
หรืออยากเป็นหมอหรืออยากเป็นตำรวจ
หมอตำรวจสนุกกว่านะกูบอกเอ้ยตำรวจสนุกกว่านะ
ไม่เอาเป็นสภายืนแอคนี่แหละ
มายืนแอคมันไม่ค่อยมีอะไรนะ
เอาแล้วแล้วแล้วไปตามลงตามแลนได้ไหมเนี่ยสภา
ก็ไปได้แต่ก็ ก็ไปได้อะก็ไม่ได้มีอะไรมากกูไม่ได้ออกกฎอะไรกับสภากันเองมากหรอกมึงจะเป็นไหมล่ะ
ใช่หรอ ได้หมดเหรอพี่อยากให้ผมเป็นอะไรล่ะ
ไม่สภาก็มีแต่พวกเราอ่ะตอนเนี้ย
เป็นแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนชุดไป ไปเปลี่ยนชุดไปนู่นนะไปเปลี่ยนชุดไป
เฮ้ย เฮีย มึงไปใส่สูตรมา
นู่นนู่นนู่นไอ้ซอนู่น
พี่พี่อ้วนพี่อ้วนพูดคำนี้ดิพี่มึงไปใส่สูตรมา
ไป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 เปลี่ยนชุดไปไอสัตว์ไปไป
ไม่มึงไปใส่สูตรมา
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
ไปใส่สูตรโอ้
ไปเปลี่ยนชุดไอสัตว์ไปไปไป
<laughs> ครับผม ว่าไงครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้พูดครับ
เอาเหรอครับ ชุดอะไรอ่ะชุดอะไรอ่ะพี่อ้วนตัวหาย พี่อ้วนตัวหายพี่ ฮัลโหล ฮัลโหล my friend เลขอย่างนอทีนี้ ผมตัดสินให้ตีหมดนะเป็นสภา เนี่ยหน่วยงานเดียวที่ผมยังไม่เคยเป็นเลยเนี่ยคือสภาเว้ยเป็นมาหมดละ ช่างตำรวจหมอ เหลือสภา ยังไม่เคยเป็น แก๊งเคยเล่นแล้วอืม ต้องลองแบบ สิ่งใหม่ๆอ่ะใช่ปะเราต้องแบบลองสิ่งใหม่ๆไอสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะ อ๋อนี่นี่นี่ เย้ กางเกง กางเกงสีดำ แต่ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ตัดสินป่ะเพราะว่าคนเขาไม่ยังไม่ค่อยตีกันอะตอนเนี้ยเผื่อๆเขายังไม่เปิดให้ตีกันด้วยซ้ำมั้ง อ้าว กางเกงเลขอะไรวะ โอ้สามนาทีรี อันนี้ไม่ใช่ อ่าโอเคเจอละ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค อืมน่ารักโง่ อ่ะเราสามารถมามากดเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยทำไมดีจังเลยวะ อันนี้ฟรีป่ะหรือว่าเสียตังค์ เชน ใส่นี่ดีกว่าใส่โบอ่ะเธอมันลูกคุณหนูเธอมันหลานคุณนายอ่ะ นี่ ไงครับได้ไหมครับ
เออแค่ได้อยู่
อันนี้คือผมเป็นสภาแล้วเหรอ
ไง เออไปละ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใช่มึงเป็นแล้ว
เออ
<laughs> อะไรวะ
นี่กูจะบอกมึงให้นะการเป็นสภามันไม่ได้มีเหี้ยอะไรยุ่งยากเลย
ครับ ยังไง
หลักๆคือยุ่งยากคือการคุยกับคนนี่เหี้ย
อุ้ยผมถนัดอยู่แล้วไอ้เรื่องอะไรพวกเนี้ยเรื่องคุยกับคนอ่ะ
หลักๆมันแค่คุยกับคนไหม
อืมแล้วผมชอบด้วยให้เสือกเรื่องชาวบ้านเนี่ย
แค่นี้แหละ เออ
อืม
ที่นี่ง่ายที่นี่ที่นี่ไม่ได้เน้นอะไรยุ่งยากมาก
อืมดูจากพี่ก็น่าจะรู้ละ
อ้าวไอสัตว์
เฮ้ยแฟชั่นเอามาจากไหนเนี่ย
แต่งาน อ๋อนายกเอาให้ครับ
โอ้โหเสก
กรณีพิเศษเขาไม่ได้เสกไอสัตว์เขาไปคราฟมาเขาไปเทสมา
โอ้โห อ๋อแล้วทำไมต้องให้พี่อ่ะ
ก็เขาเอาง่ายๆกูเป็นตัวรับทิ้งรับรับรับขยะไอสัตว์ เออมันมันขี้เกียจเอาไว้ในตัวมันมันก็เอามาเทใส่ตัวกูเนี่ย
พี่เหมือนถังขยะเหรอ
เออ
เออ
อืมเอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ให้อยู่แล้วให้ไม่ได้
ครับ มีอะไรให้ผมช่วยก็เรียกมาแล้วกันผมชิวๆเออได้ได้เอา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 วันที่มีตีผมมาแน่
เดี๋ยววันไหนมีตีเดี๋ยวกูเรียกมา เออ เออเออเดี๋ยวกูบอกถ้าถ้ามีตีแล้วมึงว่างพอดีก็แวะมาเดินเล่นได้
ได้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 
เออมาดูกันโอ้ยเหี้ยวันนี้อย่างเดือด
ทำไมอ่ะ
โอ้โหมันด่ากันลืมตีเมืองเลยอ่ะ อย่างที่กูบอกเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหมันด่ากันแบบเม็ดเม็ดอ่ะ
แกงอะไรอ่ะ ฮิโรชิเหรอ
อ่าเออฮิโรชิกับแก๊งไอ้เปียกอ่ะ
โอ้โหฮิโรชิแม่งรันจัดเลยวะ มันมันมันมีกี่เมืองก่อนวะฮิโรชิเนี่ย
โอ้
ไปที่ไหนก็เจอ
โอ้ฮิโรชิอันนี้อันนี้อันนี้สุดสุดตีนะอ่าประเทศลีแล้วไอ้เหี้ยอีกสามวิโอเค
เออเจอกัน
อ่าเจอกัน
เจอกันอ้วนเพื่อน <laughs> หยอกหยอกเล่น
มึงอย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไหมแนม
กันโลกที่อยู่บนหลัง Don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
ถ้าแบดบิดมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.